ยกขึ้นครับ นั่งจับเลยนั่งจับเลย นั่งจับ
อีกสักครู่นะฮะหลวงตาจะพักเท้านะครับที่ ศูนย์เชฟโรเลตสุพรรณบุรีนะฮะใกล้เคียงกับโลตัสสุพรรณบุรี
ยกขึ้นครับ
ตอนนี้เราอยู่กันด้านหน้าโลตัสสุพรรณบุรีนะครับ
ขึ้นครับ นั่งจับไว้เลย เดี๋ยวพักก่อนครับตรงไปครับ ยกน้ำเนี่ยน้ำของใครจับด้วย
ยกน้ำครับยกน้ำเสื้อแดง
ยกน้ำไปก่อนนะพี่นะ น้ำยกน้ำครับน้ำยกไว้ครับของที่จะถวาย ยกไปเลยครับ นั่งจับ
ยายจับไว้ยายจับไว้
จับไว้ครับพวงมาลัยจับไว้ พี่พาออกนะครับพาออกเลย ยกขึ้นครับของที่จะถวายยกขึ้นครับ ยกของมาเองครับ
อยู่กับด้านหน้าโลตัสสุพรรณบุรีนะฮะ หลบนิดนึงนะครับหลบนิดนึง
ถวายยกขึ้น
ไปต่อแถวครับต่อแถวข้างหน้าและช่องว่างนะครับช่องว่าง
ไม่ได้ครับ ปัจจัยไม่รับนะครับ
ยกรอถวายเลยนะครับยกรอเลย
ยกรอเลยครับผมยกรอเลย
จับ
ยกน้ำด้วยครับยกน้ำรอถวายเลยนะครับ
ไม้ก็ เชื่อเดี๋ยว ตาเขานั่นเอง
ท้องไหมครับไม่ท้องครับปู
ระวังโทรศัพท์นะครับ
ระวังโทรศัพท์ด้วยนะคะ
ยกรอยกรอของที่จะถวายยกรอครับ
สามแพ็คซ้อนเลยครับซ้อนเลยน้ำซ้อนลงเลยครับ
กระเป๋า
ตังออกครับ
กระเป๋าตังออกครับ จับไว้จับไว้ ไหวยกเลยครับ จับไว้
จับไว้ก่อนนะครับสาธุ จับไว้ก่อน
ยกครับ
น้ำเปล่าตั้งไว้เลยนะครับเดี๋ยวรถเจ้าหน้าที่ด้านหลังเก็บมาเรื่อยๆครับ
ยกทั้งหมดครับ
พวงมาลัยดอกไม้เก็บไปได้เลยครับ น้ำเปล่าตั้งไว้เลยครับ เดี๋ยวรถเจ้าหน้าที่ด้านหลังเรา
ยกของรอถวายครับ ยกของรอถวายครับจากของที่เรา
นะครับสุดเชฟ
เดี๋ยวรถเจ้าหน้าที่ด้านหลังเขาตามเก็บมาเรื่อยๆครับ
ในขณะนี้นะครับหลวงพี่นะครับก็ เดินทางทาง หน้าโลตัสมา
น้ำแพ็คตั้งไว้ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวรถเจ้าหน้าที่ด้านหลังเขาตามเก็บมาเรื่อยๆครับ
พี่ฝั่งนี้เปิดนะครับฝั่งนี้เปิดเลยฝั่งนี้เปิดแล้ว
เวลาตั้งแถวข้างนอกนะครับ คนไม่เข้าแล้วนะครับคนไม่เข้านะครับคนไม่เข้านะ
ไม่ตัดแล้วครับไม่ตัดแล้วนะครับไม่ตัดไม่ตัด
ลองนอกครับลองนอกลองนอกนะ พี่รอพอไม่เข้าแล้ว หยุด พ่อเขาไม่เข้าพ่อ อ๋อเขาอยู่นี่
ยกขึ้นครับของที่จะถวายยกครับ
เช้าอยู่ นี้นะครับ สองมือสอง
เขาไม่ให้ถ่ายเขาไม่ให้ถ่าย
แล้วก็ ช่วงเที่ยงนะครับยังไม่รู้ว่าหลวงตาท่านจะพักจุดไหนนะครับก็ยังตอบพี่น้องไม่ได้นะครับให้พี่น้องนะติดตามรับชมไปเรื่อยๆนะครับ พี่พักเช้าช่วงเช้าเนาะ
พักเท้าครับพักเท้า
เมื่อกี้เข้าห้องน้ำเฉยๆเนาะ
ใช่ครับ
เมื่อกี้เข้าห้องน้ำแล้วพี่น้องแต่ตอนนี้ เมื่อกี้ที่ปั๊มปตทหลวงตาท่าน
นี่นะครับคุณยายก็เก็บมาดอกไม้นะฮะดอกดาวเรืองที่มานำมาโรยไว้ ไป เป็นสิริมงคลนะฮะเก็บดอกไม้นะครับเพื่อเป็นสิริมงคล มานั่งรอตรงนี้นานไหมครับ
นานนะจ๊ะประมาณชั่วโมงได้
อ๋อครับอันนี้ก็เก็บไปทำไมครับเนี่ย
แล้วไปบูชาจ้ะ
อ๋อสาธุนะครับสาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะครับสาธุครับ นี่นะครับพี่น้องที่คณะศรัทธานะฮะ ก็ได้นำเอาดอกดาวเรืองมาโรยให้เพื่อให้หลวงตาได้เหยียบนะฮะเหยียบแล้วก็เอานำกลับไปเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ สาธุนะครับสาธุบุญกับทุกๆท่านนะฮะสาธุครับ อันนี้ก็ช่องพี่ช่องน้องกันนะครับช่องตั้มดัมซิ่งนะฮะ ถ้าผมไม่ไลฟ์ก็ฝากไปดูกันที่ตั้มดัมซิ่งนะฮะ
ขอบคุณมากพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณเจ้าของหน่อยขอบคุณเจ้าของหน่อย
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะฮะเจ้าของศูนย์เชฟ
มาเจ้าของมา เจ้าของเนี่ยมา โอ้เดี๋ยวที่นี่มา นี่ ขอบคุณหน่อยขอบคุณคุณแม่หน่อย คุณแม่ครับขออนุญาตครับคุณแม่ออกอากาศสดอยู่นะครับ
อ๋อไลฟ์สดๆนะฮะ
ขอบคุณนะฮะขอบค
เพจทั่วไทยนิวนะครับขอบุคุณ
ณเจ้าของสถานที่ด้วยอันนี้เป็นศูนย์ รถยนต์นะครับเชฟโรเลตนะฮะสาขาสุพรรณบุรีนะครับขอบคุณมากนะครับคุณแม่ครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
อนุโมทนาบุญด้วยนะครับสาธุบุญครับสาธุครับ
ขออนุโมทนาบุญกับแม่
บรรยากาศการไลฟ์สดๆนะฮะไลฟ์สดๆนะครับ Facebook นะครับ
ชลบุรีนะครับ พี่ตอนนี้ผมไลฟ์ช่องศรัทธานะพี่แนะนำให้ผมด้วยนะ
อ๋อครับ
ตั้มดัซซิ่งด้วยศรัทธาหลวงตาบุญชื่นด้วย
ศรัทธาหลวงตาบุญชื่น เสี่ยตั้มเจนีนะฮะฝากติดตามกันด้วยนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับ
นั่นแหละพี่ ไลฟ์ที่ช่องนั้นแหละ
เพราะทั่วไทยนิวไม่ค่อยมีเวลาที่จะไลฟ์เลยครับ สาธุครับสาธุบุญนะฮะ
พี่ช่องไหนเนี่ยที่ไหลออก
ทั่วไทยนิวครับ
ตามดูอยู่
เชฟโรเลตสุพรรณบุรีนะฮะ
ก็ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าของร้านท่านด้วยนะครับแล้วก็
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตยุติการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสาธุบุญครับสาธุบุญ